สวัสดีครับ ผมนายชยนันทพรได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรดำเนินรายการสารคดี เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครับขณะนี้เราอยู่ที่บ้านสวนทองคำครับณหมู่บ้านพลแพงตำบลลมพุกอำเภอคำแก้ว จังหวัดยโสธร
ไม่ได้แน่ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนทิชาชนะสิทธิ์ แต่เดิมบ้านสวนทองคำนะคะ มีที่นา9ไร่ จากนั้นก็ได้ปรับพื้นที่เจาะบ่อบาดาล แล้วก็ปรับพื้นที่ตรวจสภาพดิน แล้วก็เตรียมปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปลูกพืชต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็มีเลี้ยงกบเลี้ยงปลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับขณะนี้เราได้กับคุณยายสุภารัตน์ทองคำซึ่งเป็นเจ้าของไร่สวนทองคำแห่งนี้ ซึ่งจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกๆทั้งหลาย
ครับ อันดับแรกนะครับ คุณยายครับอยากทราบว่าไร่สวนทองคำแห่งนี้มีความเป็นมายังไงบ้างครับ
อ๋อ ไร่สวนทองคำแห่งนี้แต่ก่อนก็เป็นท้องนาธรรมดานะลูก
ครับ
พอดี มีโครงการในพระราชดำริมา ประกอบกับคุณยายก็จะเกษียณแล้วในปี 61 ก็เลยคิดทำ
ครับผม
เกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อ
ครับผม
จริงๆไม่เคยคิดว่าตรงนี้มันจะทำได้ แล้วก็ มันจะยังใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นยุคโลกาภิวัตน์แต่พอมาได้ทำเข้าจริง ๆ ก็รู้ว่าถ้าเราทำเข้าจริง ๆ เราอยู่ได้
ครับ
มันสามารถหมุนเวียนอยู่ในเนื้อที่ของเราได้ทั้งหมด เราทำกิน
ครับ
สามารถจ่ายแจกญาติพี่น้อง แล้วก็ ไปจำหน่ายได้ เน้นที่สุขภาพเป็นหลัก
อ๋อครับ
เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีทุกชนิด
ครับ แล้วคุณยายมีการแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับไร่แห่งนี้
ตอนแรกยายก็ออกแบบมันเป็นเนื้อที่9ไร่กว่า9 ไร่เกือบ2งาน
อะไร ครับผม
ยายก็เขียนแปลนออกมาว่าตรงนี้เป็นบ่อปลา ตรงนี้เป็นที่ทำนา ตรงนี้เป็นบ่อพักน้ำ
ครับ
พวกหนูไปเขียนแผนผังดูก็ได้ แล้วก็ ปลูกมะพร้าว
มะพร้าว
ปลูกกล้วย ปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิด
ครับผม
แล้วก็มีการเลี้ยงปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาสลิด แล้วก็ปลาพื้นบ้านเราปลาธรรมชาติเราด้วย
แล้วคุณยายมีวิธีการปลูกต้นกล้วยยังไงบ้างครับ
คุณยายปลูกโดยใช้ตอนนี้กำลังปลูกเปรียบเทียบระหว่างพันธุ์กล้วยปากช่อง50กับ พันธุ์กล้วยที่ได้มาจากภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับผม
ปลูกทดลองดูว่าระหว่างกล้วย สายพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานี่กับสายพันธุ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อว่า มันจะมีผลิตผลที่ให้ แตกต่างกันอย่างไร ก็ทดสอบดูอยู่
ครับ
ที่ตรงนี้ก็ปลูกระยะห่าง
ระยะห่าง
ก็4 เมตร
4 เมตร
ค่ะ โดยเราทำคันดินยกท้องร่อง
อ๋อครับ
หน้า คันดินเนี่ยกว้าง4 เมตรก็ยาวตลอด เป็นถนนสามารถรถวิ่งผ่านได้ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ก็วิ่งผ่านได้ก็3 เส้นทาง
ครับ
แบ่งซอยออกเป็น3 ทาง ก็จะมีมะพร้าวสลับมะพร้าวก็จะปลูก ห่างกันประมาณ6 เมตร
6 เมตร
6 เมตร
แล้วบ่อปลาล่ะครับมีวิธีการเลี้ยงยังไงครับ
บ่อปลาเหรอลูกก็พอดีเผอิญว่า
ครับ
บ่อปลาตรงนี้
ครับ
มันได้น้ำใต้ดินมีน้ำใต้ดินมีตาน้ำอยู่6 ตาก็เลยเป็นความโชคดีของยาย ก็ไปซื้อพันธุ์ปลาที่ประมงที่ บ้านปอแดง มาปล่อยเป็นพันธุ์ปลาของทาง กรมประมงเรา
ครับ
ก็ปล่อยก็เลี้ยงตามธรรมชาติ จอกแหนผักบุ้ง
อ๋อครับ
ผักกาดที่ตลาดผักกาดเราก็ไปดูก่อนว่า เจ้าไหนที่เขาปลอดสารเขาบอกเขาปลอดสารแต่ความจริงมันก็คงไม่ปลอด 100% หรอก เราก็เอามาสับ ให้มันกิน เช้าเย็น บางทีก็เช้าบ้างเย็นบ้างบางทีก็ได้ทั้งสองมื้อก็แล้วแต่ว่าเวลาว่างนะลูก
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะที่ให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ
ถ้าหนูมีอะไรข้องใจอยากมาถามคุณยายอยากมาเรียนรู้ อยากจะแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวชมก็ได้มันก็เป็นสวนที่อยู่ ที่พื้นบ้านเรานี่แหละไม่ใกล้ไม่ไกล แต่มันก็ไม่ได้หรูหรามันไม่มีไฟฟ้า มันยังไม่มีอะไรที่อำนวยความสะดวกได้มากกว่านี้
ครับ
เลี้ยงแบบพอเพียง
ค่ะ
กินได้ขายได้ แจกจ่ายโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเน้นสุขภาพนะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับผมขณะนี้เราได้อยู่ท้ายสวนนะครับผมวันนี้จะมาดูวิธีการตักน้ำนะครับผมซึ่งแต่ก่อนจะไม่ได้วางท่อและสายยางเราจึงใช้แรงงานคนแทน เพื่อตักน้ำจากบ่อครับมารดน้ำต้นไม้ครับ
ปัจจุบันนะคะได้มีการวางท่อสายน้ำพุ่งนะคะ โดยการใช้รถไถปั่นน้ำขึ้นมาเพื่อรดน้ำต้นไม้และประหยัดแรงคนค่ะ
ยกขึ้นซ่อยกขึ้นซ่อยกขึ้นซ่อ ไงประดับเด้อ ครับและในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณยายสุภารัตน์ทองคำและบ้านสวนทองคำแห่งนี้ ที่ทำให้เราได้มาถ่ายทำและได้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ